บิ๊กโจ๊กแค่มองตาเดียวก็รู้เลยว่าเป็นใครที่ลงมือ คดีแตงโมทั้งหมดคือบิ๊กโจ๊กพูดชัดตรงประเด็นมากๆ แกบอกอยู่ว่าถูกทำให้ตาย บิ๊กโจ๊กพูดถูกทุกอย่างเลยตอนนี้ประชาชนทำงานเองแต่เจ้าหน้าที่ไม่ขยับ ตำรวจคนอื่นเหลียดมากๆ เพราะชอบช่วยเหลือตำรวจด้วยกันเอง งอแต่บิ๊กโจ๊กไม่เคยทำแบบนั้นเลย เพราะท่านไม่เหมือนแกดำ พวกตำรวจเสียผลประโยชน์มันอิจฉา เพราะแสงสว่างส่องมาที่บิ๊กโจ๊กเวลาท่านทำคดีอะไรก็ตาม ขนาดตอนนี้บิ๊กโจ๊กไม่ได้เป็นตำรวจยังสร้างประโยชน์ให้ประชาชน เคยมีตำรวจสักกี่คนมานั่งพูดแบบนี้ไหม ส่วนมากมีแต่มานั่งแก้ตัวไม่งั้นก็หลบสื่อ ตำรวจชั้นสูงบังคับให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้บิดเบือนคดีแตงโม เพราะผู้ก่อคดีเกี่ยวพันกับตำรวจผู้มีอำนาจใหญ่ๆ ตำรวจชั้นผู้น้อยก็ย่อมทำตามแถมฟาดด้วยเงินเลยจำยอม ต้องเป็นตำรวจที่ไม่มีจรรยาบรรณแหละ จับคนร้ายต้องมีหลักฐานชัดเจนเป็นคลิปยิ่งดีไม่งั้นคนร้ายจะไม่ยอมรับ บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจที่ฉลาดและมีฝีมือจริงๆ เหตุนี้ถึงทำให้เพื่อนตำรวจเลวๆกลัว ประเทศไทยเราทุกวันนี้จะเป็นของจีนเทาแล้ว เพราะคนไทยเราเห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีพ เลยเปิดทุกช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้ต่างชาติไม่แปลกหา วันข้างหน้าจะไม่มีพื้นที่ให้กับคนในประเทศ จะมีแต่เพียงชื่ออยู่ในประเทศจริงแต่ไม่อาจเป็นเจ้าของประเทศได้เพราะถูกต่างชาติยึดครอง ตำรวจเก่งตำรวจมีความสามารถกลับถูกห้ามทำคดีมาถูกทางแล้ว บิ๊กโจ๊กแฉความจริงออกมาให้สังคมไทยรู้ให้หมด หรือใครเป็นคนแฉก็ได้ดีทั้งนั้น จะได้เห็นว่าใครทำอะไรผิดถูกหรือชั่วร้าย หรือไม่อย่างไรการไม่แฉสิไม่ดีต่อประเทศชาติ แม้บิ๊กโจ๊กจะถูกมองว่าเป็นบุคคลที่มีทั้งมิตรและศัตรูในแวดวงตำรวจ แต่สิ่งหนึ่งที่ประชาชนยอมรับคือเขาคือตำรวจที่กล้าพูดความจริง ซึ่งหาได้ยากในสังคมไทยปัจจุบัน หลักฐานทุกอย่างฟ้องหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปัญหาคือคนทำคดีไม่เอาไหน ประชาชนจำนวนมากยังตั้งคำถาม โดยเฉพาะการคืนเรือของกลางทั้งที่คดียังไม่ถึงที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนสงสัยว่ามีใครอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้หรือไม่ บิ๊กโจ๊กแสดงความเห็นอย่างเฉียบขาดว่า หากตำรวจไทยไม่มีข้อจำกัดบางอย่างมาถ่วงไว้ เชื่อว่าความจริงจะถูกเปิดเผยเร็วกว่านี้ พร้อมเน้นย้ำว่าคดีแตงโมเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจต่อระบบยุติธรรมไทยมากขึ้น ดูคลิปแล้วยังตกใจประชาชน ตาสว่างหลังฟังคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊ก หลังจากการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กถูกเผยแพร่ออกไปประชาชนหลายคนยอมรับว่า ฟังแล้วถึงกับตาสว่างเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายคนเชื่อว่าคดีนี้มีเงื่อนงำและอาจมีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินคดี มีข้อสังเกตว่าช่องทางสื่อที่เปิดให้บิ๊กโจ๊กออกมาให้สัมภาษณ์นั้นมีน้อยมาก ซึ่งอำนาจบางอย่างกำลังควบคุมไม่ให้ความจริงถูกเปิดเผย จากคำกล่าวของบิ๊กโจ๊กที่ว่าสังคมที่วุ่นวายทุกวันนี้เป็นผลจากการที่คนชั่วมีอำนาจ ทำให้ประชาชนหันมาตั้งคำถามกับองค์กรที่มีหน้าที่รักษากฎหมาย ว่าเหตุใดจึงมีความล่าช้าและไม่โปร่งใสในการดำเนินคดี ยิ่งไปกว่านั้นการที่ใครบางคนสั่งให้นำศพแตงโมไปยังโรงพยาบาลตำรวจ หรือมีคำสั่งไม่ให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างพรทิพย์ โรจนันท์เข้ามาตรวจสอบคดีนี้ เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเช่นนี้ บิ๊กโจ๊กเคยกล่าวว่าตำรวจเองก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ปัญหาคือคนดีถูกบีบออกไป ขณะที่คนที่ไม่สมควรอยู่กลับมีอำนาจมากขึ้น นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายฝ่ายต้องการให้บิ๊กโจ๊กกลับมาดำรงตำแหน่งสำคัญในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง ตำรวจไม่มีใครดีไปหมดแต่คนเก่งๆหายากและบิ๊กโจ๊กคือหนึ่งในนั้น นอกจากคดีแตงโมแล้วประชาชนยังเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงการบริหารงานของรัฐบาล และหน่วยงานด้านความมั่นคงโดยตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมถึงมีปัญหาการจัดการมากมายในบ้านเมืองเรา บิ๊กโจ๊กให้ความเห็นในประเด็นนี้ว่าการบริหารงานของภาครัฐไม่มีความพร้อมและไม่มีความมั่นคง ทำให้เกิดปัญหามากมายซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีสำคัญหลายคดีไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างถูกต้อง บิ๊กโจ๊กกลับมารับตำแหน่งเขาคือบุคคล ที่สามารถเปลี่ยนแปลงและยกระดับมาตรฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ การกลับมาของบิ๊กโจ๊กจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางการเมืองและอำนาจภายในองค์กรตำรวจเอง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือประชาชนยังคงเฝ้าติดตามและให้การสนับสนุนบิ๊กโจ๊กอย่างต่อเนื่อง เมื่อบิ๊กโจ๊กออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าใครคือคนที่สั่งปิดความจริงและควบคุมทิศทางของคดีแตงโม ซึ่งทำให้ประชาชนอดสงสัยไม่ได้ว่าคนเหล่านี้ยังถือเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ เมื่อสามารถบิดเบือนความยุติธรรมและบังคับให้ผู้อื่นโกหกเพื่อปกป้องตัวเองและพวกพ้อง เป็นที่รู้กันดีว่าคติประจำใจของบางคนในวงการตำรวจคือไม่คอ ห้าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน แต่คำถามคือคำพูดนี้เป็นเพียงข้ออ้างเพื่อปกป้องพวกเดียวกันหรือเปล่า เพราะในความเป็นจริงตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมายโดยตรงไม่ใช่ปกป้องคนผิดภายในองค์กรของตัวเอง แตกต่างจากทหารที่ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงในการจับกุมคนร้ายแต่ตำรวจกลับเลือกใช้หลักคิดแบบเดียวกัน ทั้งที่หน้าที่หลักของพวกเขาคือการทำให้กระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างถูกต้อง การปล่อยให้พี่น้องในเครื่องแบบเดียวกันที่กระทำผิดลอยนวลมาโดยตลอด ไม่ใช่เรื่องที่ควรเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นการสร้างมหาโจรในคราบตำรวจให้มีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ จากมุมมองของบิ๊กโจ๊กที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ในการวิเคราะห์คดีเขาได้ให้ความเห็นอย่างชัดเจนว่า แตงโมไม่ได้จมไปถึงก้นแม่น้ำอย่างที่บางคนพยายามให้เชื่อแม่น้ำอาจลึกมาก และมีกระแสน้ำแรงมาก แต่แตงโมเป็นนักว่ายน้ำที่ดี หากเกิดอุบัติเหตุจริง การสำลักโคลนก้นแม่น้ำแทบเป็นไปไม่ได้ สิ่งนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้นว่ามีอะไรมากกว่าที่ถูกเปิดเผยหรือไม่ ตำรวจหูหนาหน้าด้านชาวบ้านสาบเช้าสาบเย็นก็ไม่ขยับ สิ่งที่ทำให้ประชาชนหมดศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่เพราะคดีนี้เป็นคดีเดียวที่มีเงื่อนงำ แต่เป็นเพราะพฤติกรรมของตำรวจส่วนใหญ่ที่เลือกจะทำหูทวนลมเมื่อถูกประชาชนกดดัน ต่างจากบิ๊กโจ๊กที่เป็นคนหน้าบางหูบางคือถ้าถูกชาวบ้านกดดัน ก็จะรีบเร่งทำงานและแก้ไขปัญหา ไม่ปล่อยให้คดีเงียบไปเหมือนที่หลาย ๆ คดีเคยเป็นมา ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ประชาชนยิ่งชื่นชมเขามากขึ้น ถ้าตำรวจคนอื่น ๆ หิวแสงเหมือนนักการเมืองบ้างประชาชน จะได้รู้ว่าคดีต่างๆ ถูกดำเนินการไปถึงไหนแล้ว บางครั้งการออกมาทำงานให้ประชาชนเห็นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสังคม ไม่ใช่รอให้กระแสด่าจนเงียบแล้ว ค่อยกลับมาทำงานอีกครั้ง การทำงานของบิ๊กโจ๊กได้รับคำชมอย่างมาก เพราะเขารู้จักการวิเคราะห์สถานการณ์ และเดินเกมอย่างมีชั้นเชิงรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุกเมื่อไหร่ควรตั้งรับ ถ้าเป็นหนังก็เหมือนการกินเหลี่ยมกันอย่างมัน หลายคนให้ความเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าจบลงจริง ๆ อาจจะจบแบบรวดเร็วแบบที่คนดูยังงงอยู่ก็เป็นได้ เพราะอะไรๆในประเทศไทยเป็นไปได้หมด คำถามสำคัญที่ยังค้างคาใจประชาชน คือจะมีใครกล้าหยิบยกความจริงขึ้นมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา และเรายังสามารถไว้วางใจระบบยุติธรรมไหมทยได้หรือไม่ถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับมาทำหน้าที่ตามเคย